เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันอรพรรณขันทองคำนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาเย็นๆ เวลาดีๆแบบนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวค่ะ ทั้งกรณีที่ศาลมีมติไม่รับคำร้องนะคะ กรณีที่มีคนไปยื่นขอศาลวินิจฉัย กกต.เลขากกต.ยื่นศาลยุบพรรคก้าวไกล ซึ่งเรื่องนี้ศาลวินิจฉัยว่าเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจดังกล่าวนั่นเอง และอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะ กำลังเป็นที่นิยมกันเลยนะคะ สำหรับวัยรุ่นแล้วก็ใครอีกหลายๆคนนะ สำหรับแอปเล่นเกมที่ชื่อว่า Jagat ค่ะ ซึ่งล่าสุดตำรวจไซเบอร์เตือนภัยนะคะว่าภารกิจล่าเหรียญอาจเข้าข่ายความผิดฐานบุกรุก อ่ะ มีโทษด้วยนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันส่วนช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ วันนี้มีเรื่องของผลการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา มีการผ่านหลักการร่างกฎหมาย การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต และการให้บริการแก่ประชาชน นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของการสรุปผลงานของวุฒิสภาในรอบ หก เดือน มีการพิจารณาร่างกฎหมายผ่านไปแล้วกี่ฉบับ และมีการพิจารณาเรื่องสำคัญอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามกันตลอดรายการวันนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ พาคุณผู้ฟังมาเริ่มกันที่กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีมติไม่รับคำร้อง กรณีที่ขอให้ศาลวินิจฉัย กกต.เลขากกต.ยื่นศาลยุบพรรคก้าวไกล ชี้ว่าเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจดังกล่าวค่ะ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ในคดีที่นายธรณิตมั่นศรีซึ่งเป็นผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อให้มีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล และเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่สองไม่พิจารณาตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกรณีที่ผู้ถูกร้องทั้งสองไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นการยกเว้นรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสาม ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ร้องตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะศาลได้พิจารณาโดยการอภิปรายแล้วนะคะ เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องไม่ปรากฏว่าผู้ร้องถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพและได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพโดยตรง จากการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองอย่างไรเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นของผู้ร้องที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจของผู้ถูกร้องทั้งสองในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เท่านั้นกรณีนี้จึงไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบหก วรรคหนึ่ง ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ได้ค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งคดีนะคะที่สังคมนั้นติดตามแล้วก็ให้ความสนใจซึ่งที่สุดแล้วศาลพิจารณาแล้วและไม่ได้รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยต่อค่ะ มาต่อกันที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ถูกพูดถึงโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์กับแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นการเล่นเกมนะคะแต่ว่าเป็นเกมที่มีภารกิจก็คือจะต้องไปตามหาเหรียญซึ่งเหรียญนั้นก็จะซ่อนซุกซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆล่าสุดค่ะทางตำรวจไซเบอร์ออกมาเตือนภัยและคุณผู้ฟังบอกว่าภารกิจล่าเหรียญ Jagat อาจเข้าข่ายความผิดฐานบุกรุกมีโทษทั้งจำและปรับรวมถึงมีความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยค่ะ สืบเนื่องจากห่วงที่ผ่านมานะคะมีประชาชนจำนวนมากได้ร้องเรียนพฤติกรรมของคนบางกลุ่มในพื้นที่ภูเก็ตที่ตอนนี้เนี่ยมีการเชิญชวนทางสื่อสังคมออนไลน์ให้เข้าร่วมกิจกรรมตามล่าหาเหรียญ Jagat ซึ่งจะสามารถนำเหรียญที่พบเนี่ยไปแลกเป็นเงินสดได้แต่กลับพบว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมบางคนค่ะมีพฤติกรรมในการไปตามหาเหรียญที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ต่างๆเนี่ยในลักษณะที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญในการดำรงชีวิตประจำวันแล้วก็ยังมีการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่นด้วยซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่มีความผิดตามกฎหมายอาญานะคะ มาทำความรู้จักกันหน่อย Jagat ภารกิจตามล่าเหรียญคืออะไร Jagat นะคะก็คือแพลตฟอร์มจากประเทศอินโดนีเซียค่ะมีจุดเด่นอยู่ที่ฟีเจอร์ Jagat Coin Hunt ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ล่าสมบัติในโลกเสมือนจริงรวบรวมเหรียญและรางวัลที่สามารถแปลงเป็นมูลค่าในโลกความจริงได้ โดยการผสมผสานเทคโนโลยีความจริงเสริมหรือว่า เอ อาร์ เข้าไปนะคะ แล้วก็บล็อกเชนเข้าด้วยกัน ด้วยรูปแบบการเล่นที่ตอบโต้ได้ และมีโอกาสในการรับรางวัลเป็นเงินจริงๆ ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นสามารถออกสำรวจสถานที่ต่างๆ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ และค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ พร้อมทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและสกุลเงินดิจิทัลไปพร้อมกัน ก็ทำให้เกมนี้ค่ะเป็นมากกว่าเกมทั่วไป สำหรับประเทศไทยเราเองนะคะ แอปพลิเคชันอย่าง Jagat เปิดให้เล่นในสถานที่สาธารณะ ห้า จังหวัด ก็คือกรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต และชลบุรี ก็คืออยู่ที่พัทยา มีผู้ใช้งานนะคะออกมายืนยันว่าได้รับเงินจริงๆนะจากการเล่นเกมจากภารกิจล่าเหรียญนี้ เหรียญทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สาม สีค่ะ คือเหรียญทองแดงจะมีมูลค่า ห้าร้อยถึงสองพัน บาท เหรียญเงินจะอยู่ที่ สองหมื่น บาท และเหรียญทองมูลค่าสูงถึง สองแสน บาท ด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะคะ ผู้บัญชาการสอท ได้เห็นถึงความสำคัญของปัญหา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยทางไซเบอร์ และความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เนื่องจากว่าการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Jagat นี้ จะต้องมีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล และก็ยังสามารถเข้าถึงพิกัดของผู้เล่นได้ด้วยนะคะ จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งรัดตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชัน Jagat ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนี้ ที่มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมล่าเหรียญว่ามีความปลอดภัยแค่ไหน และได้ดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตำรวจไซเบอร์ยังขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ว่าการเข้าร่วมกิจกรรมตามล่าหาเหรียญนี้ อาจเข้าข่ายความผิดฐานบุกรุก ต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรืออาจทั้งจำทั้งปรับด้วย รวมถึงคนที่เล่นก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพได้ง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ก่อนจะเข้าไปเล่นได้ อย่าลืมนะคะ ว่าต้องเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว และยังให้ระบุพิกัดตำแหน่งปัจจุบันที่อยู่ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของเราเลย ก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะคะ ใครที่กำลังมีเพื่อน มีคนรู้จัก มีคนใกล้ชิด ลูกหลานที่กำลังตามล่าเหรียญ เล่นเกมผ่านแอป Jagat นี้ระวังไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ภัยอยู่รอบตัว โดยเฉพาะในยุคของสังคมออนไลน์ที่ทำให้เรานั้นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้โดยง่ายนะคะ และนี่ก็คือช่วงแรกค่ะ ช่วงหน้าพาไปติดตามการพิจารณาอีกหนึ่งร่างกฎหมายสำคัญของสภาผู้แทนราษฎร นั่นก็คือร่างกฎหมายการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชน รวมถึงการสรุปผลการดำเนินงานของสมาชิกวุฒิสภาในรอบ หก เดือนด้วย ติดตามช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ ช่วงนี้มาติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมา มีการพิจารณาร่างกฎหมายการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาต และการให้บริการแก่ประชาชนค่ะ ซึ่งการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชน พศ ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ และร่างกฎหมายที่มีเนื้อหาทำนองเดียวกันที่เสนอโดยนายวรภพวิริยโรจน์ สสจากพรรคประชาชนเป็นผู้เสนอ โดยเป็นการพิจารณาต่อจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับหลักการและเหตุผลความจำเป็นที่ต้องปรับปรุงพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เพื่อให้มีความทันสมัย มีกำหนดเวลาดำเนินการในแต่ละขั้นตอนที่ชัดเจน ลดขั้นตอนการอนุญาตที่ไม่จำเป็น นำเทคโนโลยีมาใช้อนุญาตและการให้บริการภาครัฐ และให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจในการอนุมัติ อนุญาต เพียงเท่าที่จำเป็นอันจะเป็นการลดภาระและต้นทุนของประชาชน ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในภาพรวมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร่างกฎหมายนี้ยังได้วางหลักการพื้นฐานในการพิจารณาอนุญาต และการให้บริการแก่ประชาชน มาตรา เจ็ดสิบหก ของรัฐธรรมนูญว่า หน่วยงานของรัฐพึงพัฒนาระบบการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐพึงตระหนักว่าประชาชนเป็นประธานแห่งสิทธิ์ที่จะได้รับบริการจากภาครัฐได้โดยสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพ ไม่สร้างภาระและขั้นตอนที่ไม่จำเป็น และไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม จึงจำเป็นที่จะต้องตรากฎหมายฉบับนี้ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งร่างนะคะที่เสนอโดยนายวรภพวิริยะโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ซึ่งเป็นร่างที่มีทำนองเดียวกันนี้นะคะ นายวรภพก็ได้ชี้แจงว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีส่วนช่วยลดขั้นตอนต่างๆในการติดต่อราชการของประชาชน เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะขั้นตอนในการขอใบอนุญาตของประชาชนค่ะ และก็การขอใบอนุญาตระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันเอง ซึ่งจะต้องทำให้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของประชาชน ทั้งนี้ตนเองยังได้ฝากถึงคณะกรรมาธิการวิสามัญให้พิจารณาถึงกลไกการกำหนดระยะเวลา หากหน่วยงานราชการพิจารณาไปถึงระยะเวลาที่กำหนดไว้แล้ว ให้ถือว่าหน่วยงานรัฐได้อนุญาตไปแล้ว ส่วนตัวเห็นว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าผู้ขอใบอนุญาตจะได้รับทราบผลการดำเนินการขอใบอนุญาตที่แน่นอน และเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐที่ต้องดำเนินการขอใบอนุญาตให้เป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้และจะต้องจัดสรรเวลาและทรัพยากรให้ดำเนินการตามที่หน่วยงานนั้นได้กำหนดไว้ อันเป็นการบรรลุวัตถุประสงค์ของร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ โดยภายหลังจากที่สสต่างอภิปรายต่อร่างกฎหมายดังกล่าวอย่างกว้างขวางแล้วนะคะ ที่สุดแล้วที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชนพศทั้งสองฉบับด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย สี่ร้อยสอง เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง หนึ่ง เสียงค่ะ และไม่ลงคะแนน ห้า เสียง พร้อมตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ สามสิบเอ็ด คน กำหนดระยะเวลาแปรยติ สิบห้า วัน โดยให้ใช้ร่างกฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักในการพิจารณาในวาระที่สองนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร่างกฎหมายนะคะ ที่ก็ผ่านในการพิจารณาวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการจากสภาผู้แทนราษฎรไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้รายละเอียดต่างๆในร่างกฎหมายฉบับนี้ก็จะต้องไปถกกันในชั้นกรรมาธิการกันต่อนะคะ คราวนี้ค่ะพามาดูฝั่งวุฒิสภากันหน่อย มีการสรุปผลการดำเนินงานรอบหกเดือน ซึ่งรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งก็มีความพึงพอใจในภาพรวมการทำงานค่ะ โดยพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะคะ ได้กล่าวว่าภาพรวมผลการทำงานของวุฒิสภานั้นเป็นที่พึงพอใจ แม้ว่าสวจะมีความเห็นแตกต่างกัน ซึ่งเปรียบได้ดังดอกไม้หลากสี ก็ต้องเคารพการทำงานของแต่ละฝ่าย บางเวลาการทำงานอาจตึงกันบ้าง หรืออาจจะหย่อนบ้างก็ขึ้นอยู่กับบริบท แต่ก็มีความถ้อยทีถ้อยอาศัย เพื่อให้การทำงานของวุฒิสภามีความเรียบร้อยและวุฒิสภาเองก็พร้อมรับฟังข้อเสนอแนะ และนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขในการทำหน้าที่ต่อไปด้วย สำหรับการสรุปผลงานวุฒิสภาชุดปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติหน้าที่และประชุมครั้งแรกเนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี หกเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ รวมระยะเวลาประมาณ หก เดือน โดยที่ประชุมวุฒิสภาได้พิจารณาร่างกฎหมาย สิบเจ็ด ฉบับมีการตั้งกระทู้ถามเพื่อควบคุมการทำงานของฝ่ายบริหารจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด กระทู้ แบ่งเป็นกระทู้ถามด้วยวาจา สี่สิบเอ็ด กระทู้ กระทู้ถามเป็นหนังสือ หกสิบหก กระทู้ การพิจารณารายงานประจำปีของหน่วยงานและองค์กรต่างๆ อีก สามสิบสี่ เรื่อง นอกจากนี้ได้พิจารณายติเพื่อให้รัฐสภาลงมติหรือวินิจฉัยชี้ขาดว่าจะให้ปฏิบัติหรือดำเนินการต่อไปจำนวน สิบสอง เรื่องแล้วก็ยังมีการปรึกษาหารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขผ่านที่ประชุมวุฒิสภาอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก เรื่อง แบ่งเป็นด้านเศรษฐกิจ สี่สิบหก เรื่อง ด้านสิ่งแวดล้อม สามสิบ เรื่อง ด้านสังคม สิบแปด เรื่อง และด้านอื่นๆอีก สี่สิบสอง เรื่องค่ะ สำหรับการให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ประชุมวุฒิสภานะคะก็ได้ให้ความเห็นชอบนายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดและยังให้ความเห็นชอบนายประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด นอกจากการตั้งกระทู้ถามการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งต่างๆตามกฎหมายแล้วนะคะวุฒิสภายังได้ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คณะเพื่อที่จะทำหน้าที่สอบหาข้อเท็จจริงหรือว่าศึกษาเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่และรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภารวมถึงมีการลงพื้นที่ไปพบปะหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับฝ่ายบริหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนนอกจากนี้ยังมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยรวบรวมข้อมูลทางวิชาการโดยมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการนำผลงานทางวิชาการและผลงานการวิจัยไปใช้ประโยชน์ในกระบวนการนิติบัญญัติระหว่างสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและสถาบันการศึกษาต่างๆด้วยนะคะรวมทั้งยังมีการจัดสัมมนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสนับสนุนข้อมูลสำคัญแก่วุฒิสภาด้วยตลอดจนการร่วมเป็นคณะผู้แทนรัฐสภาไทยเข้าร่วมประชุมกับองค์กรระหว่างประเทศการทำหน้าที่ดูแลความเดือดร้อนประชาชนการดูแลประชาชนจากสถานการณ์อุทกภัยของประเทศไทยด้วยนี่ก็เป็นผลงานในรอบ หก เดือนของวุฒิสภาที่มีการสรุปผลงานแล้วก็นำมาฝากกันค่ะ และสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้พาไปตรวจสอบจริงหรือไม่ที่รัฐบาลเพิ่มโทษบุหรี่ไฟฟ้าและบารากูสำหรับนักเรียนนักศึกษาติดตามช่วงหน้ากับคุณณัฐเดชเอียดปุ่มค่ะ
รัฐบาลคุมเข้มเพิ่มโทษบุหรี่ไฟฟ้าและบารากูสำหรับนักเรียนนักศึกษา ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด จากที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่า รัฐบาลคุมเข้มเพิ่มโทษบุหรี่ไฟฟ้าบารากูสำหรับนักเรียนนักศึกษาโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงศึกษาธิการกำหนดความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษาฉบับที่พศ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการพบว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลจริง โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงศึกษาธิการกำหนดความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษาฉบับที่พศ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอโดยปรับปรุงถ้อยคำให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพการปัจจุบันครอบคลุมลักษณะการกระทำนอกเหนือจากซื้อจำหน่ายแลกเปลี่ยนและเสพและให้เพิ่มสินค้าที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจากกฎกระทรวงฉบับเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ครอบคลุมเรื่องการซื้อจำหน่ายแลกเปลี่ยนเสพสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาบุหรี่หรือยาเสพติดเท่านั้นโดยร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่นี้ได้ปรับปรุงถ้อยคำให้ครอบคลุมทั้งการซื้อจำหน่ายจ่ายแจกแลกเปลี่ยนให้ส่งมอบมีไว้เพื่อขายเสพบริโภคสูบครอบครองหรือการกระทำอื่นใดในลักษณะเดียวกันซึ่งสุราเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สิ่งมึนเมาบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าบารากูตัวยาบารากูบารากูไฟฟ้าน้ำยาสำหรับเติมบารากูไฟฟ้ายาเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์อื่นใดตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนนักศึกษาเข้าไปข้องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านอกจากนี้ยังได้มีการประสานไปยังกระทรวงพาณิชย์ในการแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ให้มีอำนาจตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าหรือสิ่งผิดกฎหมายจากต่างประเทศได้พร้อมกับมอบฝ่ายกฎหมายของกระทรวงศึกษาธิการร่างกฎหมายของกระทรวงขึ้นมาเพื่อดูแลและให้มีอำนาจตรวจยึดและทำลายสิ่งของประเภทดังกล่าวและเมื่อครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษาฉบับใหม่แล้วจะมีการลงนามในประกาศกฎกระทรวงของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อให้มีผลบังคับใช้ดำเนินการกับนักเรียนนักศึกษาที่นำสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในโรงเรียนโดยมีการลงโทษการกระทำความผิดแบ่งเป็นสี่สถานได้แก่ว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนตัดคะแนนความประพฤติและทำกิจกรรมเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือตามพฤติการความร้ายแรง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ พี เอช ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์สายด่วนการศึกษาหมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
ทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงนี้ดิฉันอรพรรณ ขันทองคำลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ